ใช้ชุดไหน อัจฉราพร เผยแผน วอลเลย์บอลหญิงไทย ลุย 2 ศึกใหญ่ซีวีลีก ชิงแชมป์โลก ใช้ชุดไหน อัจฉราพร เผยแผน วอลเลย์บอลหญิงไทย ลุย 2 ศึกใหญ่ซีวีลีก ชิงแชมป์โลก วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เพียวอัจฉราพร คงยศกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เผยแผนล่าสุดหลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 วีเน 2025 ทั้ง 3 สนามเดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกาถึงบ้านเกิดแล้ว วอลเลย์บอลหญิงไทยเพิ่งรอดตกชั้นในศึกวีเน 2025 หลังทำผลงาน 12 นัดชนะ 1 แพ้ 11 มี 6 คะแนนรั้งอันดับ 17 เหนือเกาหลีใต้อันดับสุดท้ายที่มี 5 แต้มยังได้ไปต่อในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2026 ปีหน้า หลังจากนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยจะให้นักกีฬาพักผ่อนเป็นเวลา 5 วันก่อนกลับเข้าแคมป์อีกครั้งในวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคมนี้เพื่อเตรียมตัวฝึกซ้อมสำหรับ 2 รายการใหญ่ต่อไป โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงไทย 2 รายการที่กำลังจะมาถึงเริ่มจากซีวีลีก 2025 ทั้ง 2 สนาม 1-10 สิงหาคม และวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ 22 สิงหาคม 7 กันยายน กัปตันเพียวอัจฉราพรคงยศเผยเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวผู้เล่นที่จะใช้งานในซีวีลีก 2025 และวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกว่าซีวีลีกก็อาจจะต้องคละผู้เล่นบ้างค่ะ เพราะเป้าหมายสำคัญของเราคือชิงแชมป์โลกค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีคละนักกีฬากันบ้าง อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจค่ะ ก็ต้องให้เป็นหน้าที่โค้ชที่เขาจะจัดสรรผู้เล่นกันอีกทีค่ะ